ฝันร้ายของคนทำ remap คืออัดไฟล์ผ่าน O B D แล้วไฟตก กล่องหลับ หรือเจอกล่องล็อกจนรถสตาร์ทไม่ติด สื่อสารไม่ได้ อย่าเพิ่งตกใจครับ เคสแบบนี้ K T A C ช่วยคุณได้ เพราะมันทำงานโดยตรงกับแผงวงจร สามารถ Recovery กู้คืนข้อมูล ปลุกกล่อง E C U ที่นิ่งสนิท ให้ตื่นกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
ไม่ต้องเสียเงินเบิกกล่องใบใหม่ ไม่ต้องยกเลิกงานลูกค้า อู่ไหนรับงาน remap เป็นหลัก ต้องมี K-tag ตัวนี้ติดร้านไว้ กันเหนียวครับ
เครื่องมือดี มีชัยไปกว่าครึ่งครับ สนใจเทคนิคการใช้งานหรือโปรโมชั่นพิเศษ กดคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือทักแชทเข้ามาทางเพจ ข้อมูลเพิ่มเติมรอคุณอยู่ครับ